ในหลวงทรงรับสรพงศ์ ชาตรี เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีพระเอกตลอดกาลนักแสดงรุ่นใหญ่ สรพงศ์ ชาตรี ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด มีอาการสำลักอาหาร จนต้องเข้า ICU รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ท่ามกลางความห่วงใยของทางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางผู้บริหารค่ายหนังดังออกมาบอกว่า สรพงศ์ต้องฉีดยารักษาเข็มละ 180,000 บาท ล่าสุด ดวงเดือน จิไธสงค์ นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้เป็นภรรยา โพสต์ภาพผ่านทางเฟซบุ๊กพร้อมข้อความระบุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คุณจันทนีธนรักษ์ รองราชเลขาธิการ เป็นผู้แทนพระองค์ เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าเยี่ยมพระราชทาน มามอบให้แก่สรพงศ์ ชาตรี และทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวดวงเดือน จิไธสงค์และครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด